สวัสดีค่ะ เชิญมาร่วมสนุกด้วยกันได้นะคะ เป็นเธอจะมีอย่างเธอไอ้ฉันยังไงก็ได้จะบอกอะไรเธอได้รู้สักอย่างมีข้อควรระวังถ้าจะรักกันตัวฉันเต็มด้วยความหวังดี เป็นแฟนฉันลองต้องทนจะบ่นก็ยังได้รู้ไหมว่าฉันนั้นเอาแต่ใจมากเลยลองถามคนที่เคยเป็นแฟนฉันสิหรือถ้าเธอลองดีก็เอา ข้อห้ามฉันมีเต็มไปหมดรู้ไหมว่าฉันนั้นมันโหดร้ายที่สุด ห้ามนู่นห้ามนี่ไม่มีข้อห้ามของฉันมันสุดๆบอกให้รู้เอานะ เป็นแฟนกับฉันกฎข้อแรกก็คือห้ามทิ้งข้อที่สองก็คือห้ามทิ้ง โกรธมากเลยถ้าเธอมาทิ้งฉันไม่ใช่ทิ้งขยะฉันไม่ใช่ทิ้งขยะแล้วข้อที่สามก็ยังห้ามทิ้ง อย่างข้อเก้าก็ยังห้ามทิ้ง ไม่ได้แกล้งเมียพูดจริงๆฉันไม่ได้แกล้งหรอกฉันไม่ใช่ผีที่มาหลอกเธอได้ไง จ้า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  ถ้าเธอยอมได้ก็เอาถ้าเธอโมโหไม่ได้จะเป็นอะไรก็แค่ยอมกันสักหน่อยไม่ได้พูดลอยๆให้เธอต้องกลัวและถ้ายังไม่ชัวร์ก็เชิญ ข้อห้ามฉันมีเต็มไปหมดรู้ไหมว่าฉันนั้นมันโหดร้ายที่สุด ห้ามนู่นห้ามนี้ไม่มีหยุดข้อห้ามของฉันมันสุดๆบอกให้รู้เอานะ เป็นแฟนกับฉันกฎข้อแรกก็คือห้ามทิ้ง ข้อที่สองก็คือห้ามทิ้ง โกรธมากเลยถ้าเธอมาทิ้งฉันไม่ใช่ทิ้งขยะฉันไม่ใช่ทิ้งขยะแล้วข้อที่สามก็ยังห้ามทิ้ง อย่างข้อเก้าก็ยังห้ามทิ้ง ไม่ได้แกล้งเนี่ยพูดจริงๆฉันไม่ได้แกล้งหรอกฉันไม่ใช่ผีที่มาหลอกเธอได้ไง ซาดีดาดา ซาซาซาดีดาดา ขอห้ามฉันมีเต็มไปหมดรู้ไหมว่าฉันนั้นมันโหดร้ายที่สุดโอ้ ห้ามโน่นห้ามนี้ไม่มีหยุดข้อห้ามของฉันมันสุดๆบอกให้รู้เอามา เป็นแฟนกับฉันกฎข้อแรกก็คือห้ามทิ้ง ข้อที่สองก็คือห้ามทิ้ง กฎมากเลยถ้าเธอมาทิ้งฉันไม่ใช่ถังขยะฉันไม่ใช่ทิ้งขยะแล้วข้อที่สามก็อย่าห้ามทิ้ง อย่างข้อเก้าก็อย่าห้ามทิ้งไม่ได้แกล้งเนี่ยพูดจริงๆฉันไม่ได้แกล้งหรอกฉันไม่ใช่ผีจะมาหลอกเธอได้ไง ซัดซัดซาริรารา ซัดซัดซาริรารา
ค่ะ หมายเลขหกนะคะน้องมินตา Gatsuwan นั่นเองค่ะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเล่นชื่ออะไรคะ
น้องมิ้นค่ะ
อ่าน้องมินนั่นเองเมื่อวานนี้มาเป็น Nobody เป็น Wonder Girl นะคะวันนี้นะคะมาอีกเป็นแบบสไตล์หนึ่งแต่ว่ายังคงการเต้นเหมือนเดิมแสดงว่าชอบการเต้นใช่ไหมลูกอ่าชอบมากๆนั่นเองอ่ะน้องมิ้นมีอะไรจะบอกคณะกรรมการและท่านผู้ชมไหมคะ
หนูแสดงความสามารถเต็มที่แล้วค่ะ ก็ขอให้ ให้คะแนนหนูเยอะๆนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
นะคะเยอะๆแน่นอนแต่ว่าตอนนี้รับพวงมาลัยก่อนค่ะตอนนี้พวงมาลัยเยอะแน่นอนแต่ว่าคะแนนเดี๋ยวต้องรอที่คณะกรรมการนั่นเองค่ะอ่านะคะโหวตกันมาเยอะๆเลยค่ะสำหรับท่านใดอยากโหวตให้น้องมิ้นนะคะตอนนี้ยังโหวตได้นะคะพวงมาลัยพวงละยี่สิบบาทนะคะหรือว่าถ้าพวงมาลัยหมดค่ะคุณสามารถที่จะบริจาคเป็นเงินได้โดยที่เราจะให้คะแนนนะคะตามจำนวนราคาของพวงมาลัยนั่นเองค่ะ อ่ะน้องมิ้นยังมีอีกค่ะอ่าอีกหนึ่งพวงนะคะ เรียบร้อยแล้วโอ้โหเยอะจริงๆเลยนะคะสาวสวยของเราขอบคุณน้องมิ้น